ช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับเป็นบุคคลในข่าวที่จะมาขยายความแล้วก็มาชี้แจงข้อเท็จจริงในหลายประเด็นด้วยกันนะครับ อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อจุดจุดจุด ซึ่งเจ้าตัวนั้นได้อภิปรายในสภาไว้คุณศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ สสอุตรดิตถ์ตอนนี้มานั่งอยู่กับเราที่นี่แล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านทุกท่าน สวัสดีพี่หมู สวัสดีคุณนรินทร์ครับ
ค่ะ
ครับ วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาพรรคเพื่อชาติ ได้มีการเปิดโรงแรมแถลงข่าวครั้งสำคัญว่ากรรมการบริหารของพรรคมากกว่าครึ่งได้ลาออกก็มีผลทำให้หัวหน้าพรรค ต้องพ้นตำแหน่งไปด้วย เจตนาก็คือทราบกันดีแล้วเพราะในการแถลงข่าวนั้นได้มีการแถลงอัดหัวหน้าพรรค
เหมือนเป็นข้อกล่าวหา
ก็คือ เป็นข้อกล่าวหาของคุณศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุว่าไปทำโน่นไม่ทำนี่ให้พรรคอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่นับจากวันนั้นคุณศรัณย์วุฒิก็ยังไม่ได้ไปชี้แจงกับใครที่ไหนนะฮะ คุณนรินทร์ลองอ่านข้อกล่าวหา ของกรรมการบริหารพรรคเพื่อชาติให้คุณศรัณย์วุฒิได้ฟังหน่อยเผื่อเจ้าตัวเขายังไม่รู้เรื่องนะครับว่าเขากล่าวหาว่ายังไงนะฮะ
เอาย่อๆนะคะคุณผู้ชม คุณศรัณย์วุฒิผู้นี้ไม่ยอมทำงาน
อืม
ไม่ลงนามเอกสาร ไม่ยอมร่วมกิจกรรม ด้อยค่าผู้ร่วมงาน ด่าพรรคว่าเป็นเหมือนวัดร้างมีแต่สัมภเวสี แล้วก็มีหมายเหตุที่ใครต่อใครทั่วประเทศเขาก็เข้าใจว่าน่าจะหมายถึงคุณศรัณย์วุฒินั่นแหละ ใครไปแอบอ้าง แล้วก็อ้างชื่อพรรคไม่ว่าจะด้วยทางตรงทางอ้อม ร้องขอเรียกร้องข่มขู่ หรืออภิปรายในสภา ขอกราบเรียนว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อชาติทั้งสิ้น
อืมอ้าวทีนี้มาถามเจ้าตัว
เราต้องฟังเสียงด้วยไหมคะ
เอาสักนิดนึง
จำเป็นไหมเนาะ
อ่าดีดีดีเอาฟังเสียงในการแถลงวันนั้นหน่อย
สักหน่อยก็ได้
จากพฤติกรรมและการกระทำที่ไม่เหมาะสมของนายศรัณย์วุฒิที่ผ่านมาโดยตลอด คณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อชาติจึงได้ประชุมและมีข้อสรุปร่วมกันว่า ไม่เห็นด้วย และไม่อาจรับได้กับพฤติกรรมของนายศรัณย์วุฒิที่ขาดภาวะผู้นำ ไม่มีวิสัยทัศน์ ขาดความรับผิดชอบขาดความเป็นประชาธิปไตยตามที่ได้กล่าวมาข้างต้น ในวันนี้คณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อชาติบางส่วน จึงได้ขอลาออกจากการดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารพรรค เพื่อรักษาไว้ซึ่งหลักการประชาธิปไตยสากล ตลอดจนเพื่อคงไว้ซึ่งความเป็นสถาบันและอุดมการณ์ประชาธิปไตยของพรรคเพื่อชาติอีกด้วย
อ้าว หลังจากฟังทางโน้นแล้วมาฟังทางนี้บ้างอ่า
ครับ
เชิญคุณศรัณย์วุฒิอยากจะกล่าวถึงประโยคใดก่อนในข้อกล่าวหาทั้งหมดนั้นเชิญเลย
ก่อน ก่อนจะกล่าว ผมต้องกราบขอบพระคุณทางเนชั่น ที่ให้โอกาสผมมาได้ชี้แจงความจริง แล้วก็ผมก็มี เอฟ ซี จำนวนเยอะทั้งประเทศเลย ที่รักแล้วก็เป็นห่วงผม ผมก็ยืนยันกับทุกคนนะฮะที่เป็นแฟนคลับ แล้วก็เป็น คนที่ติดตามการทำงานของศรัณย์วุฒินะครับ ยืนยันว่านักรบพันดุคนนี้ ไม่ได้เป็นอย่างที่เขากล่าวหา และวันนี้ก็พร้อมจะชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้ทราบข้อเท็จจริงเบื้องต้น แล้วก็ชุดใหญ่พร้อมหลักฐานเนี่ยผมจะไปแฉที่สภาผู้แทนราษฎร นะครับในวันพุธนะที่สามเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น
บ่ายสองที่สภา
และในวันนั้น จะมีแฉถึงตัวบุคคลที่เป็นไอ้โม่ง
ฮะ
อยู่เบื้องหลัง ซึ่งไม่เคยมีใครรู้มาก่อน นะฮะก็คิดว่าจริงๆต้องฝากถึงไอ้โม่งเบื้องหลังด้วย
อืม
เราเคยคบกันเคยทำงานด้วยกัน ผมก็มีความรักและเคารพไอ้โม่ง แต่อย่าล้ำเส้นเลย ศรัณย์วุฒินี่นะฮะมีสามอย่างนะที่ยึดมั่นมาตลอด หนึ่งไม่ทำใครก่อน สองไม่ทำคนดี สามไม่ทำคนที่ไม่มีทางสู้ แต่กรณีนี้เนี่ยผมต้องเรียนทางพี่หมูแล้วก็คุณนรินทร์ด้วย
ค่ะ
มันเจ็บปวดตรงที่ว่าตอนที่ผมไม่ยอมให้ครอบงำ ประเด็นคือเรื่องการครอบงำเลยเนื้อเนื้อเลย ท่านดูหน้านักรบพันดุคนนี้สิ มันออกมาจากพรรคเดิมเนี่ยเพราะว่ามันก็รับไม่ได้กับการครอบงำ แล้วเขาก็ไม่ยอมที่จะถูกใครชักจูง แต่พอย้ายมาที่หนึ่งเขาเรียกหนีเสือปะจระเข้ หนีจระเข้มาเจอชาละวัน
โอ้
นะครับที่มีการกล่าวหาว่า
อืม
ทำไมต้องย้ายหลายพรรคผมถามว่าพี่หมูคุณนรินทร์เคยย้ายที่ทำงานไหม ถ้าที่ทำงานไม่ดีเนี่ยพวกเราจะอยู่ต่อไหม
อืม
อยู่แล้วไม่มีอนาคต
อืม
อยู่แล้วไม่ได้ทำตามอุดมการณ์หรือสิ่งที่เราตั้งใจทำ เราก็ไม่อยากอยู่
อืม
แต่พอเราย้ายไปอีกที่หนึ่ง เราก็คาดว่าเราจะปักหลักทำตรงนี้ ไม่มีใครหรอกย้ายแล้วบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะรอย้ายอีก
อืม
ทุกคนก็อยากจะปักหลักเพื่อจะอยู่ที่ต่อไปให้ดีที่สุดแต่สุดท้ายมันอยู่ไม่ได้จริงๆ
อืม
เปรียบเสมือนชีวิตคู่ บางคนเนี่ยผมสงสารสุภาพสตรีบางท่านนะตัดสินใจรักผู้ชายคนหนึ่ง ก็คิดว่าเอาละจะครองเรือนกับเขาตลอดชีวิตเลยจะดูแลผู้ชายคนนี้ทั้งชีวิต สุดท้ายมันไม่ใช่
อืม
เขาก็ต้องไปตัดสินใจใหม่ พอไปเจอผู้ชายอีกคนหนึ่งนะก็คิดว่าคนนี้น่าจะใช่ ที่สุดก็ไม่ใช่ แล้วคนก็จะไปต่อว่าผู้หญิงคนนั้นว่าอุ้ยเป็นคนเลวเป็นนางนั่นนางนี่
อืม
อย่างนี้มันไม่มีความเป็นธรรม
เหมือนผู้หญิงคนนี้โดนผู้ชายกดขี่ข่มเหงงั้นเหรอคะ
อืม
เขาไม่ใช่ผมผมเปรียบเปรยนะฮะแต่สำหรับผมนี่ไม่มีใครกดขี่ผมได้หรอก
อา
ถ้ากดขี่ได้จะไม่มีวันที่ประกาศว่าพรรคเพื่อจุดจุดจุด
อืม
อ๋อ
อืม
นี่คือคนที่ไม่ยอมให้ใครกดขี่
อืม
นะแล้วผมก็เรียนนะผมฝากถึงคนที่มีอำนาจอยู่เบื้องหลังพรรคเพื่อชาติ โดยส่วนตัวผมเคารพรักท่านนะ เพียงแต่อุดมการณ์เราอาจจะไม่ตรงกันวิธีการทำงานผมอาจจะแตกต่างกับท่าน
อืม
นะครับผมทำงานแบบมืออาชีพทำงานอย่างมีระบบ
อืม
ผมไม่ใช่ทำแบบมวยวัด อย่างกรรมการบางคนที่มาแถลงข่าวสงสารมากผมไม่เคยมีโอกาสประชุมร่วมกับเขาเลยเพราะผมไม่เคยเห็นมันโผล่เข้ามาในพรรคเลย
อ้าว
อืม
ผมท้าพิสูจน์เลย
แต่เขาบอกว่าคุณศรัณย์วุฒินั่นแหละที่เป็นคนไม่ทำงานนะ
ผมทำงานไม่ได้เมื่อก่อนผมเรียกประชุมผมอยากทำทุกอย่าง ในฐานะหัวหน้าพรรค ถ้าพี่นรินทร์เอ่อโทษพี่หมูกับคุณนรินทร์
ค่ะ
เป็นหัวหน้าพรรคหรือว่าเป็นผู้บริหารหรือว่าเป็น ซี อี โอ แต่คุณไม่สามารถคอมมานด์ได้ คุณสั่งไม่ได้ นะมีทั้งเด็กเส้นมีทั้งอะไรสารพัด นะครับแล้วคุณจะทำงานได้ยังไง
อืม
พอคุณเอาอย่างนี้ เจ้าของอำนาจที่แท้จริงบอกไม่เอา จะเอาแบบนี้
อืม
แม้กระทั่งอย่างวันจัดงานเมื่อเดือนที่ผ่านมามิถุนา ผมบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดเลยมันยังไม่พร้อม ทำให้ดีแล้วเปิดให้อลังการเปิดให้พร้อม เรื่องการระดมทุนเนี่ยมีคนพร้อมจะช่วยเราเยอะ
อืม
เรื่องนี้ก็ถือโอกาสตอบใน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 ประเด็นที่เขากล่าวหา ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินเลยนะครับ ศรัณย์วุฒิเนี่ยในตัวตนของศรัณย์วุฒิเนี่ยมีทั้งพระเดชแล้วก็มีพระคุณในตัว พระเดชแปลว่าอะไรครับเป็นนักรบพันดุในสภา อภิปรายทีไรแล้วก็เชือดเฉือนนะเอากันถึงตายเลย นะครับถ้าผมไม่ตายเขาก็ตาย
อืม
แล้วทุกคนพยายามหลีกเลี่ยงไม่อยากให้ศรัณย์วุฒิอภิปรายนี่คือความจริงประเทศไทยนะพี่หมู
อืม
ผมเองอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเป็นนักเลงกล้าได้กล้าเสียไม่ใช่นักเลงหัวไม้นะ คือจิตใจเนี่ยเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียคำไหนคำนั้น
อืม
ถ้าบอกยังไงก็ได้ แต่ขออย่างเดียวอย่าไปรังแกใครนะ
อืม
ถ้าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เอาละสมมุติว่าพูดแบบโจรก็ได้ จะชวนไปปล้นเนี่ยบอกความจริงมาว่าเราจะไปปล้น
อืม
แต่ผมขอเป็นโรบินฮูดได้ไหม ปล้นคนรวยมาช่วยคนจน แต่ไปปล้นคนดีๆหรือไปปล้นคนจนเนี่ยผมไม่ทำ
อืม อืม
นะนี่คือศรัณย์วุฒิ
ครับ
ดังนั้นมันจึงมีทั้งพระเดชและพระคุณในตัว
อืม
เห็นไหมครับเวลาผมไปเอ่ยปากกับใครเนี่ยทุกคนรักแล้วก็ให้ความช่วยเหลือผม แต่ผมเรียนตรงนี้เลยนะยังไม่เคยแตะต้องเงินที่ไป ขอให้เขามาร่วมสนับสนุนพรรคนะแม้แต่หนึ่งแดงสลึงแดงเดียวก็ไม่มี
มันมีข้อกล่าวหาอยู่ข้อหนึ่ง
ใช่ไง
ค่ะ
ที่บอกว่าน่าจะเป็นไปได้ว่าไปจะไปเรียกร้องเงินผลประโยชน์อะไรต่างๆ
คือ คือบางทีผู้มีอำนาจเนี่ยใจกว้างนิดหนึ่งเถอะผมขอ แล้วท่านก็อย่าหูเบา ผมเรียนเลยนะท่านมีจุดอ่อนตรงนี้ท่านเป็นคนหูเบา แล้วก็บางครั้งท่านก็คิดจุกจุกจิกจิกไป ที่จริงนะท่านเป็นคนดีมากนะผมเคารพรักท่านนะแต่ผมไม่อยากให้ท่านเป็นแบบนี้พอทำการใหญ่เนี่ยมันต้องมีระบบ
อืม
นะครับถ้าผมเป็นหัวหน้าพรรคที่คอมมานด์ไม่ได้ถามพี่หมูแล้วก็คุณนรินทร์คุณอยากจะเข้าไปไหม ในพรรคนั้นน่ะ
อืม
แล้วก็หลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ผมไม่ยอมไป เปิดตัวด้วยที่พักที่วันนั้นไปเปิดงานเลี้ยง dinner talk อะไรก็สุดแล้วแต่
อืม
ตั้งแต่วันนั้นผมไม่ได้เข้าไปเลย
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นผมเข้าไปผมทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแม้กระทั่งกรรมการที่มานั่งแถลงผมไม่เคยเห็นหน้าเลย
อืม
ฝากวอนกรรมการด้วยว่าบาปบุญมีจริง อย่าไปรับใช้ใครจนเกินไป ท่านกรุณาเถอะครับอย่าไปเป็น เอ ไอ ให้เขาโปรแกรมแล้วท่านก็ไปทำตามนั้นเวลาท่านอ่านเนี่ยท่านยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเลย
อืม
ถ้าพูดด้วยปากเปล่าเนี่ยรับรองว่าไปไม่เป็นเลย ขออนุญาตนะผมไม่ได้ดูถูกท่านนะ
อ่า
ผมใช้คำว่าหรือไม่ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามามามาเอ่อเขาเรียกว่าสบประมาทกัน
คุณ
เนี่ยเหรอคะ ในบรรดาที่นั่งกันอยู่เนี่ยเหรอคะ
อ่า
ก็มีมีบางท่านนะฮะผมเรียนตรงๆผมไม่เคยเจอหน้าเลยไม่เคยมาประชุมกันเลยมีแต่ว่าเอาละจะมีการนัด เปิดเปิดตัวบางทีก็ได้มานั่งกินข้าวกันแป๊บๆหนึ่ง
อืม
แล้วก็การแต่งตั้งคนนั้นมาเป็นตำแหน่งนี้คนนี้บางคนผมไม่รู้เรื่องเลยจู่ๆก็บอกว่าเอาคนนี้มารับตำแหน่งนี้แล้ว นะอย่างกรณีพูดถึงสัมภเวสี
อ่า
ผมตอบตรงนี้เลย
คุณศรัณย์วุฒิไปเล่นเขาก่อนไปให้สัมภาษณ์บอกว่าอืมวัดมันร้างนอกจากร้างแล้วยังมีสัมภเวสีด้วยอย่างเงี้ยเขาก็เล่นเอาซะ
เรื่องเรื่องเรื่องวัดร้างเนี่ยมันร้างจริงๆนะ ผมมาครั้งแรกไม่แทบจะไม่มีอะไรเลย ที่ทำงานก็ยังไม่เป็นเรื่องเป็นราว แล้วสุดท้ายผมก็บอกว่าเอาเถอะเราย้ายมาอยู่ตรงนี้ชั่วคราวก่อน เมื่อก่อนไปไปอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมสี่คูณสี่เมตรนะพรรคการเมืองอะไรละไปอยู่ในห้องสี่คูณสี่เมตร
ฮะ ก่อนเข้าไปอะเหรอคะ
ครับนี่แหละคือความจริงประเทศไทยก็เลยย้ายจากที่หนึ่งอ่ะเอาพูดตรงๆย้ายจากลาดพร้าวมาอยู่ตรงหลังโรงแรม
ฮะ
เอส ซี Park นะครับทุกอย่างก็ยังไม่มีอะไรก็ทำไปผมก็บอกว่าเอาเถอะครับไม่เป็นไรครับที่อยู่ได้ อยู่ที่ไหนก็ได้
อืม
อย่างผมนี่ไม่ได้คารนามือว่า ไปรังเกียจว่าเป็นหลวงพ่อวัดล้างนะผมบอกแล้วถ้าผมเป็นหลวงพ่อวัดล้างนี่ผมไม่กลัวเลย ผมสามารถย้ายพักย้ายวัดไปหาวัดที่ดีๆก็ได้แต่ผมไม่เอา
อืม
ความเป็นนักรบผมผมสู้
ไอ้สัมภเวสีเนี่ยเหรอ
ผมสั้นๆนิดเดียววัดล้างไม่ล้างนี่ ทำให้คนเข้าวัดได้ง่ายๆก็คือใบ้หวยเลยยกตัวอย่างนะ
อืม
คนไทยชอบใบ้หวยก็แห่มาวัดก็จะมีคนขึ้นเยอะ
อืม อืม
นอกจากนั้นก็กล้าๆเทศเลยเทศถึงผู้มีอำนาจเอาแบบ ถึงลูกถึงคนเอาแบบที่เรียกว่า คอขาดบาดตายเลย
อืม
สุดท้ายอย่างที่ผมอภิปรายหนึ่งห้าสองเนี่ยนั่นคืออภิปรายเสี่ยงด้วยชีวิตเลยมีใครกล้าอภิปรายบิ๊กป้อม ผมอยู่พรรคเดิมผมแตะคนนี้ไม่ได้ ผมแบกลงศพเข้าไปในสภาจะอภิปรายคุณประยุทธ์และคุณประวิตร
อืม อืม
ทำไมพรรคเดิมที่ผมอยู่ตัดไม่ให้ผมอภิปรายแม้แต่หนึ่งนาที เห็นไหมครับ
อืม
แล้วพรรคเพื่อชาติก็เหมือนกัน งวดนี้อภิปรายพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินเชื่อไหม หัวหน้าพรรคเนี่ยถ้ามันมีศักดิ์ศรีจริงเนี่ยมันต้องได้อภิปราย แต่ว่าไอ้ที่ไปมีเอกสารว่าปีประชุมแล้วผมไม่ได้ไปเดี๋ยวผมเปิดหลักฐานเนี่ยรับรองได้เลยครับหน้าหงายกันเป็นแถว
อืม
โอ้
วันที่สภาผู้แทนราษฎรผมจะมีหลักฐานไปแฉทุกเรื่องเลย
อืม
ทุกเรื่อง
อืม
แม้กระทั่งการบอกว่าจะตั้งผมเป็นหัวหน้าพรรคชั่วคราว
อืม
ผมบอกให้เลยนะพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินตั้งใจนะ วันที่ผมแถลงที่สภาวันพุธบ่ายสองโมง ความจริงจะปรากฏออกมาว่าผมเป็นหัวหน้าพรรคตัวจริง นะหรือว่าเป็นชั่วคราวที่เขาอยากให้เป็น
อืม
นะครับมีด้วยเหรอครับหัวหน้าพรรคชั่วคราว ถ้าพี่หมูถูกเชิญไปบอกว่ามาเป็นชั่วคราวเอาไหม พี่หมูครับผมไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ตอก ผมไม่ใช่คนที่ไม่มีกระแสทางการเมือง
อืม
มีคนอยากจะได้ตัวผมเยอะแยะเลย นะครับผมไม่ต้องเอ่ยเลยถ้ารับปากว่าจะไปที่ไหนเนี่ยรับรองว่าคนเอาทันที
แต่ผมก็เห็นแล้วนะว่ามันมีแนวโน้มเข้าลางความขัดแย้งอยู่แล้วนับตั้งแต่ที่ขึ้น แนะนำปรากฏตัวแล้วว่าผมศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุหัวหน้าพรรคเพื่อจุดจุดจุดอ้าว เอ๊ะไม่บอกไม่บอกว่าพรรคเพื่อชาติซะแล้ว
พี่หมู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเสียงท่อนนี้ให้ท่านผู้ชม
พี่หมู
ย้อนก่อน
ดู ย้อนย้อนให้ดูนิดนึงก่อนนะฮะแล้วจะได้เอ๊ะทำไมถึงไปพูดอย่างนั้นนี่เข้าลางความขัดแย้งมันมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนี่อ่าถ้าเราเราคนนอกมองเลย
อา ค่ะ
ฟังจบเดี๋ยวผมจะแถลง
เห็นนะ อ่าเชิญฮะ
กับผมนายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อ จุดจุดจุด
เอาละ เอาละเหตุผลคืออะไร
ผมตอบพี่บูเดี๋ยวนี้ได้เลย วันนั้นผมเกือบจะไม่ได้อภิปราย
อ้าว
นาทีสุดท้ายจะเรียกผมอภิปราย ประธานสุชาติตันเจริญยังถามว่าฟักฝ่ายค้านว่ายังไง ทางพรรคเพื่อชาติไม่มีเวลาเหลือให้คุณศรัณย์เลย แล้วก็ไปใช้เวลาของท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์คือพรรคเสรีรวมไทย
ใช่
นะครับยิ่งกว่านั้นก็คือว่ามีการพยายามไปล็อบบี้ว่า อย่าให้ท่านเสรีเนี่ยให้ศรัณย์พูดเด็ดขาด
โอ้โฮ
พี่น้องเอ๋ยคนอย่างศรัณย์วุฒิเนี่ยเวลาอภิปรายในสภามันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติไหม ผมทำอย่างชีวิตเรียกว่าเสี่ยงตัวเองนะ กล้าที่จะตีแผ่แล้วก็แฉทุกอย่าง อย่างตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าอินหน้าพรหม
คือเกือบจะไม่
ทำไมไม่ให้ผมอภิปราย
เกือบจะไม่ได้เวลาอภิปรายแล้วจึงจึงไม่ได้ใช้สิทธิ์ยังไม่ยังจึงยังไม่บอกว่าพรรคเพื่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ผมไม่ได้อภิปรายในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อชาติ
อ๋
อา
ถ้าอภิปรายในหัวหน้าพรรคผมก็ต้องบอก
อ อืม
และวันนี้เมื่อเมื่อเขาทำกับผมแบบนี้ผมก็พักจุดจุดจุดซี
อืม
เข้าใจไหมครับ
อืม
คือผมก็เป็นนักรบพันดุนะ ฝากไปเลยนะครับนี่คือลูกหลานท่านพ่อพญาพิชัยนะฮะ ฆ่าได้แต่ว่าอย่ามาหักอย่ามาบงการอย่ามาชักจูง
อืม อืม
อะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ยยอมพลีชีพเลยนี่คือศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุครับ
ทำไม เขาถึงจะไม่ให้คุณศรัณย์วุฒิอภิปราย
พี่หมูต้องถามเขา เวลาของเพื่อชาติมีตั้งชั่วโมงกว่า
อืม
คุณสงครามเอาไปหนึ่งชั่วโมง
อืม
ที่เหลือก็ลูกของใครคนหนึ่งเอาคุณปิยรัตน์เอาไปอีกสี่สิบกว่านาที
แต่เขาไม่ได้บอกเราก่อน
ก็เวลาเวลาจะ ตกลงกันว่าใครจะมีเวลาพูดอะไร
ค่ะ
สมมติว่ายังให้เกียรติกัน
อ่า
ก็โทรมาถามหัวหน้าว่าเออเราจะจัดเวลากันอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ใช่
อืม
แต่นี่ทำเป็นมีหนังสือฉบับหนึ่งเพื่อจะวางแผนว่าเดี๋ยวถึงเวลาจะเอาหนังสือฉบับนี้มากันไม่ให้ผมอภิปราย
อ่า
สุดท้ายกันผมไม่ได้ ต้องขอบคุณพี่เสรี ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทถ้าไม่ใช่วันนั้นไม่ใช่ความที่มีบารมีและความเป็นคนกล้าได้กล้าเสียแล้วก็รับผิดชอบมีสัจจะนะผมไม่ได้อภิปรายเลย ผมขอชื่นชมนะพรรคเสรีรวมไทยนี่คือประชาธิปไตยที่แท้จริงไม่ใช่ประชาประชาธิปไตยจอมปลอม
อืม
นะครับและวันนี้ยังมีขบวนการจะล้มตู่ชูป้อมนะไอ้บัตรจะหารกลับมาอีกหนึ่งร้อยเนี่ยพยายามจะผลักดันเอาป้อมเป็นนายก ผมรับไม่ได้พี่น้องคนไทยทั้งแผ่นดินถ้าเอาตู่ออกแล้วเปลี่ยนคนใหม่ไหมเอาดีๆหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำให้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าที่เขาไม่ให้อภิปรายเนี่ยก็เพราะว่าคุณศรัณย์วุฒิเนี่ยได้เตรียมเรื่องว่าจะอภิปรายลุงป้อม
ผมไม่อยากจะสรุปอย่างนั้น แต่ผมถามว่ามีเหตุผลอะไรที่ไม่ให้ผมอภิปราย
อืม
ก็เพราะว่าประเด็นที่เตรียมมาเขาไม่อยากให้พูด
เขาจะอ้างว่าผมไม่ประชุมผมไม่อะไร
อืม
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่อันนี้มันตื้นๆ
มันเป็นเรื่องสาระสำคัญที่คุณศรัณย์วุฒิจะอภิปราย
คือผมบอกตรงๆนะถ้าคิดแบบคนใจเล็กๆนะ ก็เหมือนใจแคบกลัวว่าผมอภิปรายแล้วจะเกินหน้าเกินตา
อ๋อ
จะมีบทบาท
แย่งซีน
เพราะเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจคือเวทีของศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุนะ
อืม
ทุกครั้งผมไม่เคยทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวังเลย
อืม
นะถ้ากันผมได้จะดีมาก
อืมฮึ
แล้วก็กระบวนการนี้ไม่ใช่เฉพาะพรรคเพื่อชาตินะ พรรคใหญ่ฝ่ายค้านเลย นะครับระดับสูงเลยพยายามกันไม่ให้ผมอภิปรายด้วย ผมไม่รู้ว่ามันกลัวอะไรนักหนาเราทำหน้าที่ฝ่ายค้านก็ช่วยกันสิค้านเพื่อประชาชนอย่าไปค้านเพื่อตระกูลอะไรผมฝากเลยนะครับ
อืม อ๋อ อืม
อ๋อ
อืม
นะแล้ววันนี้มีการผสมพันธุ์กันระหว่างพรรคใหญ่ฝ่ายค้านนะ กับพรรครัฐบาลปัจจุบันนี้
ผสมพันธุ์
ผสมพันธุ์กันแล้ว
ดิวลับ
ดิวลับครับดิวลับเรียบร้อย
เอา ที่เขาพูดดีลลับดีลลับอะไรนั่นน่ะ
อืม
ที่คุณนรินทร์ก็ได้ยินผมก็
ก็
ใช่ใช่
ได้ยินอันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงเหรอ
รัฐมนตรีเฮงเนี่ยถูกอภิปรายเพราะมีดิวลับ
อ้าว
เห็นไหมครับนอกจากดิวลับแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องกระบวนการที่ขับเคลื่อน ตั้งแต่เดือนกันยาปีที่แล้วที่ไม่ไว้วางใจ เห็นไหมครับถ้าวันนั้นทำสำเร็จนะ เขาล้มตู่เรียบร้อยชูป้อมไปแล้ว
อืม
อืม
เห็นไหมครับเขาไม่สำเร็จแล้ววันนั้นผมถูกห้ามไม่ให้อภิปรายแบกโลงศพเข้าไปแล้ว
อืม ใช่
ยังไม่ได้อภิปราย
อันนั้นไม่ได้พูดเลย
แม้แต่หนึ่งวินาทีเลย
อืม
นะเพราะตัดผมออก
เป็นเรื่องนี้เลย
แล้วจากนั้นไปก็มีกระบวนการพยายามทำให้หารร้อย หารร้อยแล้วก็มีพรรคฝ่ายค้านใหญ่โอ้ยแลนสไลด์แลนสไลด์แลนสไลด์
อืม
ดิวลับที่ว่านั้นนะมีความเป็นไปได้สูงที่บอกว่าเอาละครับจะชูบิ๊กป้อมเป็นนายก
อืม
เพื่อประโยชน์ของพรรคฝ่ายค้านนั้นๆ
อืม
ขออนุญาตนะครับผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะฮะ
อืม อืมฮึ
หรือไม่อ่ะ พี่น้องประชาชนคนไทยติดตามดูแล้วกันเพราะว่าประชาธิปไตยแอบแฝงมีเยอะ นะผมสงสารประเทศไทย
อืม
นะครับและนี่แหละคือตัวที่เวลาผมจะแตะต้องคนดีจะมีประเด็นทุกครั้งแต่ครั้งนี้ผมไม่บอกว่าเป็นเพราะกรณีบิ๊กป้อม
อืม อืม
นะมันจะมีหลายเรื่องมาประกอบกัน
ครับ
นะแต่ว่าพยายามกันกันทั้งพรรคใหญ่พรรคเล็กช่วยกันหมดเลย
อืม
ยกเว้นท่านเสรีพิสุทธิ์คนเดียวฟันธงแล้วตัดสินใจเด็ดเดี่ยว
อ่า
ใครมาขวางก็ไม่ได้
เอาละทีนี้จะไปยังไง ก็เรื่องใหญ่ๆเก็บไว้แถลงวันพุธที่สามสิงหาคมบ่ายสองโมงที่สภา
ครับ
ส่วนตอนนี้ถามสั้นๆก่อนว่าจะไปยังไงเพราะคนสงสัยคุณศรัณย์วุฒิเวลาโหวตเนี่ยผมไปดูแล้ว ว่าโหวตไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์โหวตไม่ไว้วางใจพลเอกประวิตรแต่อีกเก้าคนที่เหลือเนี่ยงดออกเสียง
อืม
เฮ้ยพรรคเพื่อชาติมันต้องยกมือไม่ไว้วางใจเด็ไปงดออกเสียงเท่ากับว่าสนับสนุนรัฐมนตรีหรืออะไรจะแปลว่าจะย้ายไปภูมิใจไทยย้ายไปพลังประชารัฐหรืออะไรยังไงหรือเปล่าหรือจะยังไง
มีสองเรื่องนะครับพี่หมูคุณนรินทร์ด้วย เขาเล่นเกมการเมือง เขาต้องการเอาไปต่อรอง
อืม
เดิมทีนะไม่มีชื่อรัฐมนตรี สุชาตินะหรือว่ารัฐมนตรีเฮงนะ
อืม
ก็มีการต่อสายถึงคนแดนไกล
อืม
นะมีคนคนหนึ่งที่ออกมาจากพรรค พลังประชารัฐแล้วไปตั้งพรรคเอง นะครับที่ว่าแยกกันอะไรไปผมไม่เอ่ยชื่อนะ
อืม
ต่อเลยบอกว่าถ้าเอารัฐมนตรีเฮงใส่เข้าไป พวกเขาจะโหวตสวนนายกให้
เขาจะยอมบทสวน
เท่านั้นแหละครับ
อ๋อ
นะคนที่มี power สูงในพรรคใหญ่ฝ่ายค้าน สั่งให้เปลี่ยนแปลงทันที
อืม
ก็จึงเป็นที่มาของญัตติเถื่อนเพราะว่าเซ็นกันแค่หนึ่งร้อยแปดสิบคนครั้งแรกมีแค่สิบ
อืม
นะ
สิบรัฐมนตรี
แล้วพอพอจะมาโหวตรัฐมนตรี
อืม
ผมถามว่ารัฐมนตรีเฮงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินตั้งใจฟังนะผมแฉที่เนชั่นครั้งแรกเลย ผมไปนั่งกินข้าวกับคนจะอภิปรายเลย
อืม
นะที่ริมแม่น้ำเลย แห่งหนึ่งใช้คำนี้เลย
อืม
ผมถามว่าเอาจะอภิปรายเฮงมีข้อมูลไหมเขาบอกยังไม่มีแต่เดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้า
เอา
อืม
แบบนี้ก็มีด้วยถ้าผมพูดเท็จให้มีอันเป็นไปเลย
โอ้โห
อืม
นะ
อืม
ผมบอกให้เลยวันนั้นสั่งกุ้งแม่น้ำกินกันด้วยซ้ำไป
อืมอืม
ขนาดนั้นเลยเห็นไหมครับ
อืมอืม
คือพอฟังแล้วเนี่ยมันใจหายผมก็เคยโดนคราวที่แล้วที่แบกลงศพไม่ได้อภิปรายเขาจะให้ผมสังหารรัฐมนตรีเฮงกับชัยวุฒิเฮงกับชัยวุฒิสองคน
อืม
ผมบอกยินดีจะสังหารให้ไหนข้อมูลเขาบอกรับไปก่อนเดี๋ยวเราไปหาเอาข้างหน้า พี่น้องครับมันตลกสิ้นดี ไปเห็นม็อบที่สนามหลวงมาชุมนุมกันห้าหกหมื่นคน นักข่าวไปถามว่าวันนี้จะมาชุมนุมเรื่องอะไร นะ พี่น้องที่มาชุมนุมบอกว่าไม่รู้เขาให้มาก็มาเดี๋ยววาระจะตามมามันน่าขำ
อืม
นี่คือความจริงประเทศไทย
อืม
ผมบอกให้เป็นฝ่ายค้านอย่าทำแบบนี้เลยสงสารคนไทยทั้งแผ่นดินสงสารประเทศไทยสงสารประชาธิปไตยเถอะ
แล้ว เส้นทางการเมืองของคุณศรัณย์วุฒิจะไปไหนต่อคะในเมื่อคุณศรัณย์วุฒิรู้ลึกว่าคนนั้นทำอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนั้นดูเหมือนหลายคน คุณศรัณย์วุฒิก็ไม่น่าจะอยู่กับเขาได้อะ
อืม
ผมมีทางเลือกอยู่ สามทาง ทางที่หนึ่งเลย ผมก็จะไปอยู่กับพรรค พี่เสรี ผมชอบอุดมการณ์แก
อืม
อืม
นะเราก็เป็นนักรบพันดุด้วยกัน
ค่ะ
พี่เสรีกับผมเนี่ยภาพลักษณ์เนี่ยมัน against กับเผด็จการ
อ๋อ
คือใครเห็นหน้าก็รู้แล้วไอ้พวกนี้ไม่เอาเผด็จการแน่นอน
อืม
นะ
คุยกันได้อยู่กันได้
ใช่ครับ ประเด็นที่สองเนี่ย
เขาชวนหรือยังคะ
ก็ อย่าว่าชวนหรือไม่ชวนก็คือว่า ท่านก็เมตตาผมเอาอย่างนี้ดีกว่าถึงแม้ท่านไม่ชวนนะ
อ่ะก็เห็นกันอยู่ อืม
นะ ใจผมไปแล้ว
อ่า
อืม
อย่างผมอยากบอกว่าพี่เสรีไม่ต้องร้องเพลงว่าฉันเปล่าชวนนะเข้ามาเองนะ
อืม
แต่ความจริงคือผมไปหาพี่เสรี
อืม
ผมชอบพี่เสรี
อืม
ผมพูดอย่างนี้เลยนะ
อืม
ส่วนจะรับผมไม่รับไม่เป็นไรอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ประเด็นที่สองผมก็อาจจะรวมกับพรรคพวก ที่มีบทบาททางการเมืองไม่แพ้ผมขออนุญาตไม่เอ่ยนาม
อืม
แล้วก็ตั้งพรรคขึ้นมา
อ๋อ
นะที่จะเรียกว่าเอาเป็นว่าต่อสู้การเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม
พวกเรามั่นใจว่าเราก็ไม่แพ้ใคร นะเพราะว่าคราวหน้าเนี่ยเรารู้แล้วปรากฏการณ์ชัชชาติมันบอกอะไร นะแล้วผมอยู่ในปรากฏการณ์นี้พอดี โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมี นะแต่ไม่อวดอ้างว่าจะมีสูงขอเรียนสั้นๆเท่านี้ ประเด็นที่สามก็ไปตั้งพรรคเอง โดยมีพรรคที่เขาตั้งไว้แล้ว
อืม
แต่ว่าเขาไม่มีหัวเขาต้องการให้ผมไปเป็นหัว
อืม
แล้วพูดง่ายๆก็คือว่า ยกพรรคให้ผมเลย และให้ผมคอมมานด์ได้
อืม อืม
คราวนี้คอมมานด์ได้อย่างแท้จริง
มีแล้วเหรอคะ
หลายพรรคเสนอมา
โอ้
ไปหาวัดร้างที่ไม่มีสัมภเวสี
ก็สัมภเวสีผมบอกขยายความให้เลย บางคนนะทั้งตัวทั้งใจไปอยู่กับพรรคฝ่ายค้านใหญ่แล้ว
อ๋อ
ยังแวะเวียนมา
อืม
นะมา อะไรต่างๆอยู่กับในพรรค
เออ
แล้วเวลาทำอะไรเนี่ยก็จะมีคนไปบอกเขาว่าพรรคเขาทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่เชื่อถามเจ้าของพรรคสิ
อืม
ว่ามันจริงไหม
อืม
ผมไม่โกหกเลยเจ้าของพรรคเองยังเคยบอกผมเลยว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ดี
อืม
อย่างนี้มันไม่ควรทำ
อืม
แต่ผมก็ไม่เห็นทำอะไรสักที
ครับ
นะนี่มันจึงกลายเป็นว่าพรรคนี้มันถูกครอบงำ
อืม
นะฮะและเด็กเส้นก็มี
ได้ อ่า
ผมเรียนตรงๆด้วยความเคารพท่านนะฮะผู้มีอำนาจที่แท้จริง ท่านอย่าล้ำเส้นเลยผมขอว่าเราจากกันด้วยดีเถอะ ถ้าล้ำเส้นเนี่ยผมไม่มีวันยอมใครเลยและมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีด้วยกันทุกฝ่าย
อืม
ไม่มีใครได้ประโยชน์
อืม
ฝากตรงนี้เลยด้วยความเคารพนะผมเคารพท่านถ้าอะไรที่มันก้าวล่วงรุนแรงผมขอประทานอภัยท่านในที่นี้เลยต่อหน้าเนชั่นและคนไทยทั้งแผ่นดินนี่คือศรัณย์วุฒิครับผมไม่ใช่คนเนรคุณนะเพียงแต่อุดมการณ์และความคิดต่างๆมันแตกแยกเชิงโครงสร้าง
ครับ อืม
ดังนั้นมันจะเดินต่อไม่ได้
ครับ
ครับ
เดี๋ยวรอชมใน การตัดสินใจภายภาคหน้าว่าสามทางเลือก จะเลือกทางไหน
ครับ
นะฮะ ก็เป็นบางทีอาจจะอยากจะเป็นหางราชสีห์บางทีอาจจะอยากเป็นหัวหมา
แล้วพี่หมูว่ายังไงล่ะ ศรัณย์วุฒิพี่รู้จักอย่างนี้ ในความเห็นพี่คิดว่าผมควรจะไปอยู่กับเขาหรือว่าควรจะตั้งพรรคเอง
โอ้ยคนระดับสสศรัณย์วุฒิ
เออ
บอกได้เลยว่าเป็นคนที่เป็นดาวฤกษ์ ไม่ใช่ดาวเคราะห์
ก็ทำได้ทั้งสองอย่าง
สาธุ
มีแสงของตัวเอง
นะเออ
ครับ
นะฮะจะต้องไปอยู่ที่ไหนให้มันตัวเล็กๆทำไม
ค่ะ
ครับ
อ่าไปสร้างอุดมการณ์ไปทำอะไรได้
ค่ะ
สาธุ
ฮะ
ขอบคุณมากพี่หมู
อันนี้ยุเพื่อที่จะให้ได้ประชาชนมีทางเลือกเยอะๆไงคุณนรินทร์
ขอให้คุณศรัณย์วุฒิได้อยู่ในที่ที่ตัวเองต้องการและทำการเมืองอย่างเต็มที่ตามอุดมการณ์ของคุณ
อืม
สาธุสาธุขอบคุณคุณ
ศรัณย์วุฒิละกัน
อืม
นรินทร์มากผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินนะ
นะ เรา ค่ะ
ยังไงผมยึดโยงอยู่กับฝ่ายประชาธิปไตย ไม่มีวันไปอยู่กับข้างเผด็จการเด็ดขาด
อ้าวให้ทิ้งท้ายอีกทีว่าวันพุธที่สามสิง
นะ
ค่ะ
หาเวลาบ่ายสองที่สภา จะไปเปิดข้อมูลอะไร
ก็ จะมีการเปิดเผยทั้งหลักฐานทั้งอะไรต่างๆที่ชัดเจน
อืม
แล้วก็จะตอบทุกคำถามที่สื่อถาม
อืม
วันนี้พี่หมูยังถามไม่หมดนะเวลามันจำกัด
อืม
ใช่ทำไหม
โอ้โหไม่งั้นมัน
ค่ะ
นะครับแล้วผมก็ขอว่าผมจำเป็นต้องออกมาปกป้องเพราะท่านไปแถลงข่าวแบบนั้นทำให้ผมเสียหายและเสียชื่อเสียงแต่ความจริงมันไม่ใช่
อืม
และผมขอเตือนนะครับกรรมการที่ไปแถลงเนี่ยท่านอย่าเป็น เอ ไอ อย่าให้ใครมาชักจูงท่าน
อืม
ผมเคารพรักท่านนะบาปบุญมันมีจริง
อืม
ผมยึดมรรคในองค์ทั้งแปด
ครับ
ผมกล้าพูดเลยว่าผมไม่ทำผิดอย่างที่ท่านกล่าวหาเลย
อืม
แล้วถ้าใครบอกว่าผมไปเอาตังค์จากที่ว่าเอาพรรคไปหาเงิน พี่หมูครับหลักง่ายๆถ้าพรรคคุณไม่ดังเนี่ยคุณจะให้พรรคไปหาเงินมีใครจะให้ไหม
อืม
นะระหว่างตัวบุคคลเนี่ยถ้าผมมีกระแส ผมไปคุยกับเอาพรรคไปคุย
อืม
ใครจะให้ใครมากกว่ากัน
อืม
ผมไม่อวดนะและผมไม่ได้เอาของใครมาแม้แต่สลึงแดงเดียว
ครับ ครับ
ต่อหน้าตรงนี้ท่านอย่าหูเบานะฮะ
อืม
ผมย้ำนะบาปบุญมีจริงนะ
อืมอ่าเอาละครับทั้งหมด
ค่ะ
ก็คือสสพันดุ จากเมืองพญาพิชัยดาบหัก
ค่ะ
อุตรดิตถ์นะฮะหัวหน้าพรรคเพื่อจุดจุดจุดนะ
หลังจากนี้จะไปอยู่พรรคไหนหรือเลือกเส้นทางของตัวเอง
ครับ
เปิดประวัติศาสตร์ใหม่ของคุณศรัณย์วุฒิให้รอติดตามแล้วก็รอแถลงของคุณศรัณย์วุฒิในวันที่สามที่จะถึงนี้ด้วยนะคะขอบคุณคุณศรัณย์วุฒิมาก
ครับ ใช่ ขอบคุณ
ผมเรียนยืนยัน
ค่ะสำหรับวันนี้
มากครับขอบคุณ
พี่น้อง
ขอบคุณค่
ครับ
ประชาชนนะฮะผมจะต่อสู้ให้กับคนไทยทั้งแผ่นดินและไม่ให้ผู้น้องประชาชนผิดหวังในตัวศรัณย์วุฒิอย่างเด็ดขาดครับขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณครับ
อ่าเอา
ขอบคุณพี่หมูขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ